สวัสดีครับ มิตรรักและแฟนเพลงนะครับ เอฟ ซี เอ็น เป็นที่รักนะครับ ช่องกลิ่นเกสรป่า
จาน ครบครับครบ
นะครับกับพานพึ่งพงทศานประเดกนะครับวันนี้ส่งเข้าประกวดนะครับพานเต๋าทศานโลกพระจันทร์นะครับ เดี๋ยวครบกระตุกครับเดี๋ยวเอาครบให้เขาก่อนนะครับ
หายขาด
พานเต๋าบอกว่ากูเอาเป็นคือกันแล้วผึ้งใหม่ <laughs> นะครับ ไปดูรังไหนเขาก็เมี้ยนไปหมดนะครับ เออ
อย่างโมโหเลยครับ
เออ พันเต๋าเลยบอกว่ากูก็เอาเป็นเหมือนกันนะผึ้งใหม่ไม่มีน้ำนี่ <laughs> เออนะครับเอาว่ากันไปนะครับเออจักเสียนนายนะครับมาไล่ผึ้งใหม่ไม่มีน้ำมีท่าเขาก็เอาไปหมดนะครับ
ไล่ทิ้งหมด
ลังนี่เอ่อลูกพี่เต๋าก็บอกโมโหแล้วว่ะ เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูสักลังอ่ะนะครับเออขึ้นไปมันตอดจุดครบเลยเด้อที่ท่านจะตีทอยอ่ะเออ นั่นแหละจุดครบซะแล้วก็จะตีก็ตีไป ถ้าปล่อยเต็มๆนี่โอ้ย บักสองวาแปดศอกอะนะครับเอาง่ายๆใหญ่มากนะครับแต่ว่า พี่เขาก็มาไล่เอาผึ้งใหม่เมื่อผึ้งลังกระดาษน้ำมีเบื้องไม่มีเบื้องนะครับ เออเห็นกี่ลังก็ไม่มีเหลือนะครับเอออย่าว่าแต่ของเซียนเลยคนอื่นเขาก็เซียน <laughs> นะครับเอาลองดู ว่าไงว่ากันพี่เต๋าบอก อย่าลืมมาคบขึ้นไปนะ สุด
โอ้ไหวละจริงเลยจาน
ฮะ อะไร ทำไม
ไหวเยอะเลย
เอา ตีถอยเนาะลูกพี่ <laughs> ได้อยู่หรอกน้ำอ่ะ
ผมก็ไม่ คือเพราะ
ไม่ยืดยืดดีกว่า อันนี้ใหญ่จริงไม่ต้องพึ่งแอป <laughs> นะครับ ดื่มไม่ขึ้นดื่มไม่ขึ้น <laughs> ดื่มไม่ขึ้น เอาเข่าหนีบเอาเข่าหนีบเอามือดึง โอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ครับผึ้งรังนี่ เอาเอาเอาสันคบปัดนาย เอาท้ายคบอะปัดหัวมันเลยดูปัดหัวดูน้ำอะมีน้ำก็เอาไม่มีน้ำก็ลงคืนเผลอๆมันอยู่เอาน้ำมีแท้ มีแท้แท้ มีมีมีไหม
มีนิดหน่อยอาจารย์
ลำเลย เอาครับลังใหญ่ไม่ได้มาเอาลังเล็กๆนะครับโหนเครือนั่นก็ลงตึ้มเลยเต๋าเองเนี่ย มันจะไปโหน
ยังไม่อยากโหนจับดูแล้วเมื่อกี้จับข้างล่าง
อืมครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เท่าไหร่นี่ผึ่งมองว่าไม่เห็นผึ่ง นะครับให้พี่เต๋าขึ้นครับ โอ้ควร กุบผึ่งหมดหรอกมองไม่เห็นผึ่งเห็นแต่ควร เออ ไปดูลังใหญ่ไม่ได้ลังใหญ่ครับมาเอาลังน้อยครับพันเต๋าบอกว่าเอาลังไปย่างหน่อยว่าอยากกิน นะครับ ลูกพี่เต๋า
ที่ไม่ไปครบ
ให้ ให้ขึ้นผึ่งไปซุนตำแย <laughs> ไม่อยากออกลังซะเลยนะเนาะ
ดันขึ้นไม่ได้
โอ้ยขึ้นงามนั่นแหละ โอ้ผึ่งใส่ลูกอ่อนพอดีเลยเต๋าน้ำก็มีเลยไหมอยากได้น้ำ
หนักกำลังลงมาแต่ยังรวมใส่มือตอดมือวิท
<laughs> ลูกก็อ่อนด้วยใช่ไหม เอาทุกอย่างเนาะ
รวมใส่มือยังตอดมือกันยิ่งน่ะจาน
ยืนเครือนั่นแหละปาดไหน
น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามือจกกระเป๋าจากมือกันครับให้มันตอดมือเดียว เฮ้ย
รีบครับรีบของแค่นี้
ลงมาใส่กูตับตับเลยเด้ รังนี้น้อยครับรังไม่ใหญ่หรอกครับเพราะรังใหญ่มันไม่ได้อะไรรังผึ้งปลานี้เริ่มใส่ลูกละ เดี๋ยวจุดครบจังหน่อยครับ พี่เขาขึ้นอยู่ข้างบน ครบก็โอ้อยากคิดเบื้องไม่อยากคิดเบื้อง นะครับนี่ถ้าเป็นผึ้งใหญ่ๆก็ ลงบึ้มเลยเดี๋ยวนี้นี่ยังสัมมาพระควร รังไม่เท่าไหร่ อ่ามีมีครบแล้วมีควรแล้วไม่กลัวแล้วหลังน่ะผึ้งดอกงิ้วนั่นน่ะ รังเล็กๆนะครับรังไม่ใหญ่ ให้ลูกพี่เขาขึ้นนะครับ ผมนั่งดูยุงล่างนะครับ รับหมัด โอ้ไปปาดลังก่อน <laughs> รีบเอาน้ำแท้ลูกพี่
รีบรีบ
<laughs> นะครับลูกพี่มาจากเกี่ยวเข่าเอออยากกินลังอะอยากได้น้ำสาบเสือ ให้ขึ้นลังแรกก็ทิ้งทอยทิ้งขวัญ <laughs> วิ่งลงต้นเลยทอยก็ไม่ถอด พอได้ลังไปปิ้งนะครับเขาว่าเอาลังไปปิ้งอยากกินลังปิ้ง ควรก็ดีแท้ ลบจังหน่อยเถอะมันจะได้เห็นชัดๆเอาไหนล่ะลูกพี่เขาอยู่ไหนล่ะ โอ้ยเป็นนั้นว่าควรไม่ติดฉันมองไม่เห็นผึ้งเห็นคน เออ อ่ะเรียบร้อยนะครับอืม กลัวไม่นั่นบอกว่ามันจะควร <laughs> ควรไม่ควรมองไม่เห็นคนน่ะเออจากโทรศัพท์ชัดๆกลายเป็นไม่ชัดน่ะ ทิ้งมา
ลงครับลง
โอเคนะครับไปเดี๋ยวไปชมรังต่อไปนะครับแต่จะเห็นไม่เห็นก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะครับถ้าเห็นก็จะถ่ายชมอีกนะครับถ้าไม่เห็นก็ต้องขอบคุณล่วงหน้าเลย ครบไปยังใหญ่ นะครับ เต๋าสิทธิ์อลิสมัน <laughs> นะครับมันครบยาวเคยจำได้ไหมครับเออ โชว์น้ำโชว์น้ำ บี น้ำอย่างดีเลยบอกแล้ว
เดี๋ยวนึกกันนะครับ
<laughs> เออลังก็ขาวๆนะครับแม่ อ้าวลังแม่หนู พอหาได้ผึ่งป่านนี้หนู เสาหนู
ที่คำมาไปจาน
เอาก็ทำไงเราก็ผึ่งก็เห็นแล้ว
ทำไมก็รีบทำ
อ่ะปล่อยแม่มันซะเออ สับเสือน้อยครับแม่น้ำโอ้ย น้ำงามนะครับ สับเสือบุญอยากได้น้ำสับเสือไปนั่งดู เออ เอาอย่างช่างนี่ กอดอยู่นั่นแหละเนาะขายหมดยัง
จัก
นี่กอดอยู่เหรอ <laughs> เนาะ อ่ะครับผมไปเดี๋ยวเดินทางกันต่อนะครับเออเดี๋ยวให้ลูกพี่เขาชิมก่อนนะครับจิบจับจิบจับอยู่นั่นแหละ